บทที่ 444 จุดจบของพันธมิตร 1 7 วันก่อน สาขาสถาบันเปิดขึ้นในเมืองหลวง ผู้มาเยือนที่ไม่คาดคิดมาถึงที่นั่น เนื่องจากสถาบันในเมืองหลวงมีความสำคัญ ผู้ใหญ่คนที่ 12 กูชูยง ได้รับคำให้ดูแลการเปิดตามคำสั่งของจ้าจุนเยวุน ขณะที่จุนเยวุนนำหกดาบและคนของพวกเขาไปทะเลเหนือ เขาและหวังจิง รับผิดชอบการเปิดสถาบัน เห็นผู้คนที่รออยู่ในห้องต้อนรับของสถาบัน กูชูยงไม่สามารถซ่อนความตกใจได้ ผู้ใหญ่ฮวน ผู้ใหญ่หยินก็มาด้วย พวกเขาคือผู้ใหญ่ของลัทธิปีศาจ ผู้ใหญ่คนที่สองหยินโมฮา และผู้ใหญ่คนที่7จะเป็นไปได้เฉพาะเมื่อผู้ใหญ่มาหาจ้ากลับมา หรือให้คำสั่งบางอย่าง อย่างไรก็ตาม จุนเยวุนจ้าของลัทธิยังไม่กลับมา และด้วยเหตุผลบางอย่างผู้ใหญ่มา มีคำสั่งจากจ้าหรือ ฟูฟูฟูไม่เราแค่มาดูหือ กูชูยงขมวดคิ้ว เมื่อเห็นผู้หญิงที่ยิ้มปิดปากด้วยมือ หากพวกเขามาโดยไม่มีคำสั่งจากจ้า ในทางหนึ่งมันคือการทรยศ ด้วยดวงตาที่เล็กลง กูชูยงพูด ผู้ใหญ่ฮวน ท่านอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรออกจากฐาน เว้นแต่จะได้รับการบอกให้ทำ แต่หากท่านเคลื่อนไหวโดยไม่มีคำสั่งจากจ้าของเรา ก่อนที่เขาจะพูดจบ ฮวนยีดึงบางสิ่งออกจากแขนเสื้อ กระดาษคำสั่งของจูนมา ทุกคนในห้องต้อนรับ คุกเข่าลงข้างหนึ่ง เมื่อเห็นคำสั่งที่มีตราของจูนมา ผู้ใหญ่คนที่ 12 ต้องทราบคำสั่งของจูนมาใช่ไหม ฮวนยีพูดอีกครั้ง ขณะที่เขาถือกระดาษ ฟูฟูฟูข้าไม่ใช่คนดื้อรั้นสำหรับวันนี้จาของลำดับปีศาจสวรรค์ได้มอบความไว้วางใจนี้ให้ข้าเช่นเดียวกับที่ฮวนยีอธิบาย ในช่วงที่จุนเยวุนไม่อยู่ ลัทธิปีศาจเป็นเวลานาน อำนาจในการจัดการลัทธิถูกมอบให้ผู้ใหญ่คนที่ 3 มุนยุน อย่างไรก็ตาม ฮวนยีก็ได้รับคำสั่งเมื่อจุนเยวุนไม่อยู่ เขามีสิทธิ์เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆ เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเป็นเพราะการเคลื่อนไหวของกองกำลังแห่งความยุติธรรมหรือ
แต่เราส่งจดหมายไปทะเลเหนือและฐานหลักด้วย แต่ยังไม่มีการตอบกลับ หนึ่งในคิ้วของฮวนยีขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดของกูชูยง เช่นเดียวกับผู้ใหญ่หยินโมฮา ข้อมูลไปทางเหนือของแม่น้ำเหลือง ถูกตัดหลังจากจุนเยวุนและหกดาบไปทะเลเหนือ อย่างที่คาดไว้ ยังไม่มานัก ท่านอาจยังไม่ทันสังเกต ผู้ใหญ่คนที่ 12 กูชูยงเอียงหัวเพราะไม่เข้าใจคำพูดของหยินโมฮา ผู้ใหญ่คนที่ 7 ฮวนยีมองไปที่ผู้ช่วยยุคชิมเมียงสงสัย เขาพูด ผู้ช่วยยุคชิมเมียงจากตระกูลภาพลวงผี อะไร ภาพลวงผี ผู้ช่วยของสาขาถูกมอบหมายโดยไม่ใครอื่นเป็นจ้า กูชูยงไม่ทราบเรื่องนั้นและตกใจ เพราะจ้าไม่ได้กล่าวถึงเลย ข้าขออภัยต่อผู้ใหญ่กู นี่เป็นคำสั่งโดยตรงจากจ้า ข้าจึงไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ ฮูฮู นี่มันเล็กน้อย ข้าก็ขออภัยต่อผู้ใหญ่กู เพราะนี่เป็นจุดหลักของการเปิด เราจึงส่งเขามาที่นี่เพื่อสร้างฐานให้เรา ฮูฮูฮู ตรงกันข้ามกับคำขอโทษ พวกเขาดูค่อนข้างมีความสุข กูชูยงส่ายหัวต่อคำพูดของพวกเขา แล้วเราจะฟังรายงานเร่งด่วนก่อนไหม มีคนส่งไปฐานหลักด้วยหรือ ยังไม่ได้ยินอะไรเกี่ยวกับยู่หลิน แต่ข้ากำลังคิดจะลงไปที่นั่นและตรวจสอบด้วยตัวเอง เมื่อเร็วๆนี้จากข้อมูลที่พวกเขารวบรวม มากกว่าครึ่งหนึ่งของคนตระกูลภาพลวงผี ภายในตระกูลอื่นสูญหายการติดต่อ มันเป็นเพียง 5 วัน แต่สำหรับตระกูลภาพลวงผีที่รวบรวมข้อมูลในระยะเวลาสั้น นี่คือปัญหา จากผู้บัญชาการทหารของฝ่ายยู่หลิน อยู่บอมระยอ ต้องเป็นฝีมือของเขา ต้องมีอะไรเกิดขึ้น จึงทำให้คนที่ไม่เคยแตะต้องตระกูลเรา มาแตะต้องเรา และได้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ของพวกเขา ฮวนยีลูบคางด้วยมือขวาและดูกังวล ยูบอมระยอเป็นคนที่ยากที่สุดในการจัดการ หลังจากนักยุทธศาสตร์เจกันโซฮิ แวะมาที่ลัทธิของพวกเขา พวกเขารู้เรื่องการมีอยู่ของชายคนนี้ และว่าเขาพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับตระกูลเทพดาบฮกศิลปะการต่อสู้ ผู้ใหญ่ไม่ทราบหรือว่ากำลังทั้งหมดของยู่หลินกำลังเคลื่อนไหว กำลังทั้งหมด
ยุคชิมเมียงจากตระกูลภาพลวงผีอธิบาย มันหมายความว่ากำลังทั้งหมดของยู่หลินถูกแบ่งเป็นสองกำลัง หนึ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ และอีกหนึ่งไปทางตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น พวกเขาสามารถเข้าใจข้อเท็จจริงบางอย่าง และพยายามได้ข้อมูลกลับไปที่ลัทธิ ฮะ ที่ยู่หลินวางแผนอะไรแบบนี้ หยินโมฮาโกรธ แต่สำหรับฮวนยี ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้ชิ้นส่วนตกลงในภาพใหญ่ เหมือนการต่อปริศนาที่ยุ่งเหยิงเข้าด้วยกัน พลังของยู่หลินรักษาไว้เพียงเพื่อปกป้องตัวเองจากส่วนใต้ของแม่น้ำเหลือง นี่เพื่อป้องกันและสังเกตการเคลื่อนไหวของลัทธิเรา อย่างไรก็ตาม ความจริงที่เครือข่ายข้อมูลของเราถูกสับสนโดยพวกเขา ดูเหมือนมันเป็นเรื่องชีวิตและความตายของยู่หลินครั้งนี้ ชีวิตและความตาย แล้วลัทธิของเรา พันธมิตรยังมีชีวิตอยู่ แต่พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมยู่หลินถึงทำแบบนี้ ต่อคำถามที่งงงวย หวนหยีพูด เหตุผลที่เราไม่แตะตั้งพวกเขา เป็นเพราะสถาบันใหม่ของเรา บางทีนั่นอาจเป็นเหตุที่พวกเขามีโอกาสง่ายในการปิดกั้นข้อมูลของเรา แต่พวกเขาจะปิดกั้นนานแค่ไหน พวกเขาควรรู้ว่าเราจะจับได้ ไม่ว่าจะมีการปิดกั้นมากแค่ไหน ก็มีขีดจำกัดเวลาที่คนจะเริ่มสังเกต แน่นอน หากข้อมูลถูกให้ในรูปแบบกระจาย แต่สำหรับลัทธิปีศาจที่เฝ้าระวังอยู่เสมอ มันจะดูแปลกเท่านั้น เหตุผลง่ายๆ พวกเขาพยายามทำอะไรบางอย่างด้วยกำลังทั้งหมด พวกเขาอาจกังวลเรื่องสิ่งที่มาจากทะเลเหนือ แต่พวกเขาเคลื่อนไหวเร็วเกินไป ฮวนยีได้รับรายงานจากหกดาบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทะเลเหนือ รู้ว่ายู่หลินก็โลภแกนของเต่ามังกร ฮวนยีรู้ว่าแรงเสียดทานจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว แต่เขาไม่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ ต้องเป็นเพราะการตายของลูกชายคนที่สองของผู้นำใหญ่ ฮวนยีไม่มีข้อสงสัยในการตัดสินใจของจ้า แต่สำหรับผู้นำใหญ่ของกองกำลังแห่ง ความยุติธรรม มันกลายเป็นโอกาสในการเคลื่อนไหว ไม่ว่าผู้นำใหญ่จะมีเหตุผลแค่ไหน ลูกชายสองคนของเขาถูกทำลาย ใครก็จะมีปัญหาในการกดอารมณ์
แม้ว่านี่จะเรียกการถูกดูดจากจ้า การมาที่นี่ทำดีอย่างใด การแยกกำลังเป็นสองและส่งหนึ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับจ้า
เดี๋ยว หากข้าเข้าใจคำพูดของผู้ใหญ่ฮวนถูกต้อง เราไม่ได้รับจดหมายจากทหารของเราที่ออกจากทะเลเหนือ ผู้ใหญ่คนที่ 12 กูชูยงพูด ยู่หลิงต้องพยายามปิดกั้นข้อมูลอย่างสิ้นหวัง กับนั้นฮวนยีตอบด้วยรอยยิ้ม นั่นคือเหตุผลที่ผู้ใหญ่หยินและข้ามาที่นี่ ไม่ต้องกังวล ฮูฮูฮูด้วยการพึมพำนั้น พวกเขามองไปทิศทางที่ฐานของยู่หลินตั้งอยู่ เป็นเวลานานแล้วที่ข้าอยากสู้ด้วยสมองกับยูบอมรยอนนั่น ข้าต้องสอนเขาว่าเล่ห์เหลี่ยมโง่ๆแบบนั้นไม่ได้ผลกับเรา พวกมันดูเหมือนได้ผลเพราะเราเล่นกับพวกมัน ฮูฮูฮูเธอท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ผู้นำทั้งหมดของกองกำลังแห่งความยุติธรรม และยู่หลินตกใจ นี่แตกต่างจากแผนที่พวกเขาต้องทำตามโดยสิ้นเชิง พวกเขาให้แน่ใจว่าจะปิดกั้นข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาให้ได้มากที่สุดจากลัทธิเมื่อพวกเขาเดินขบวนไปช่าง เราระดมคนที่เก่งที่สุดที่มีเพื่อปิดกั้นข้อมูลไปทะเลเหนือแล้วอย่างไร มักวีจงพูดไม่ออกต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด 9 9 เมื่อจุนเยวุนเข้าหาเขาอย่างช้าๆ ผู้นำของแต่ละตระกูลชักดาบและตะโกน หยุดหยุดนายเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร ไม่ว่าเขาจะมีทักษะแค่ไหน ก็มีขีดจำกัดที่เขาสามารถซ่อนพลังงาน มันเป็นตอนกลางวันแสกแซ่ และตอนนี้หน่วยทั้งหมดตื่นตัว ทุกคนออกไป เราไม่เห็นเขาจนตอนนี้ แล้วเขาก็โผล่ออกมา เขาใช้เล่ห์ไหมแบบไหน น่าตกใจ แม้แต่ผู้นำของกองกำลังแห่งความยุติธรรมก็เช่นกัน แม้แต่กักยอนไม่สามารถรู้สึกถึงจุนเยวุนจนกว่าเขาจะแสดงตัว เขามั่นใจว่าไม่มีใครอยู่รอบค่าย นี่สำเร็จ จุนเยวุนพอใจเมื่อเขามองสีหน้าของพวกเขา ในบรรดาฟังก์ชันของชุดนาโน ที่เปิดขึ้นเมื่อล็อกถูกปลดล็อก มีสิ่งหนึ่งที่จุนเยวุนอยากลองมากที่สุด และมันคือโหมดโปร่งใส มันทำให้แสงผ่านร่างกายของเขา ราวกับเขาไม่มีอยู่จริง แน่นอน มันมีจุดอ่อนด้วย หากมีฝนหรือการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ฟังก์ชันชุดจะได้รับผลกระทบ นอกจากนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้เพียงระยะสั้น เพื่อซ่อนตัวในสนามรบ ท่านหยาบคายได้อย่างไร แม้ว่าท่านจะเป็นผู้นำของพันธมิตร ยอนยังอินเป็นคนที่ออกมาข้างหน้า และตะโกนใส่จุนเยวุน แม้ว่าเขาจะก้าวออกมาเพียงก้าวเดียว เขาไม่สามารถซ่อนความตึงเครียดในดวงตาขณะพบกับเทพปีศาจ ผู้นำยอน เปงกิวและพระสาธิตดูงงงวยต่อเขา เขาไม่รู้ แต่การยั่วยุเทพปีศาจเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่ใครจะทำได้ หยาบคาย ใครหยาบคาย ซิส จุนเยวุนเอื้อมไปหาหัวของยอนยังอิน แม้จะอยากยกดาบ เขาก็ทำไม่ได้ ตุบ กวัก พลังงานยิ่งใหญ่กดเขา ตกใจด้วยพลังงานที่กดเขา เขาพยายามต่อต้านแต่ ตุบ กวัก แต่เขาถูกกดลงพื้นต่อไป พลังอะไรเนี่ย ผู้นำภายในค่ายไม่สามารถซ่อนความงงงวย เมื่อมองนั้น ยอนยังอินเป็นผู้นำที่อยู่ในจุดเริ่มต้นของระดับอาจารย์ระดับสูง พวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าคนแข็งแกร่งเช่นนั้น ถูกกดด้วยการปล่อยพลังงานง่ายๆ ไม่น่าเชื่อ พลังงานของเขาเติบโตจากก่อนหรือ ตาของฮงปาอูเบิกกว้างด้วยความตกใจ
นั่นคือเมื่อเขานึกถึงรายงานของมักวีจง เขาได้แกนของเต่ามังกรข้าเห็นความจริงต่อหน้าตา มิฉะนั้น พลังเช่นนั้นไม่มีเหตุผล เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นอาจารย์ระดับสูง ถูกกดด้วยพลังงานเพียงอย่างเดียว หากสิ่งต่างๆดำเนินต่อไปแบบนี้ เฉพาะสิ่งที่น่าสยดสยางเท่านั้นที่จะคลี่คลายสำหรับพวกเขา จ้า จุน ฮงปาอูพูดอย่างรีบร้อน เพราะไม่อยากให้ใครได้รับอันตราย เขาพูดด้วยความระมัดระวังสูงสุด ปล่อยเขาเถอะ เรายังอยู่ในพันธมิตร การทำแบบนี้มากเกินไป โดยเฉพาะโดยไม่ได้พูดกัน ต่อคำพูดของเขา จุนเยวุนลดมือลง และยอนยังอินถูกปล่อย หายใจหอบ หายใจหอบ
ชายคนนั้นหอบหายใจ เพียงดูเหงื่อที่หยดลงมาบนหน้า พวกเขาสามารถบอกได้ว่าเขาสิ้นหวังแค่ไหน แต่ฮงปาโลอูดีใจ เขาคิดว่าไม่มีที่ให้อภิปรายเมื่อเห็นจุนเยวุนโกรธแบบนั้น แต่รู้สึกเหมือนพวกเขามีความหวังเมื่อเขาหยุดขอบคุณจ้าจุน ปักฮงปาโลอูขอบคุณ อย่างไรก็ตาม จุนเยวุนเริ่มเดินอีกครั้ง และมุ่งหน้าไปที่หนึ่งที่มักวีจงอยู่ ก่อนนั้นให้ข้าแก้ไขเรื่องส่วนตัว เมื่อจุนเยวุนเข้าหา ผู้นำสามคนที่อยู่ใกล้เขาถอยกลับ เพียงรู้สึกถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากร่างกาย ก็เพียงให้พวกเขาเดินออกไป อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้จุนเยวุนฆ่าคนที่เขาต้องการได้ หยุด หยุดจ้าจุน จุนเยวุนโดกมือเบาๆใส่พวกเขา ราวกับคลื่นมหาศาลกระแทกพวกเขา ทั้งสามถูกโยนไปข้าง หือ อาร์ค ตูบ คนที่พยายามหยุดเขาถูกโยนออกไป เมื่อคนระหว่างเขาและมักวีจงหายไป จุนเยบุนเปิดปาก เมื่อแตะต้องของคนอื่นต้องจ่ายราคา ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านจะพูดได้อย่างไร ฟังคำพูดเหล่านั้น จุนเยวุนเอียงหัว นี่แปลก ท่านอยู่ในระดับ super master ตอนนั้น และวันนี้ด้วย แล้วท่านจัดการกับฟ้าร้องฉีที่ไหลผ่านร่างกายได้อย่างไร ต่อคำพูดเหล่านั้น หน้าของมักวีจมแข็ง เขารู้ได้อย่างไรข้ากระจายพลังงานในต้านเถียนทั่วร่างกาย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้ มันมีผลในการลดพลังงานภายใน เทคนิคซ่อนการเติบโตหลังรับฉี โดยการกระจายพลังงานภายในทั่วร่างกาย อย่างไรก็ตาม ศิลปะการต่อสู้เดิมที่เขาเรียนรู้จะกลายเป็นไปไม่ได้ที่จะคลี่คลาย และมันถูกห้าม เนื่องจากช่วงเวลาที่พวกเขาต้องปล่อยฉีจะเป็นข้อเสียใหญ่ จึงถือว่าอ่อนแอ เป็นเพราะฟ้าร้องฉีหรือ ขณะเอาหัวมังกร เขาดื่มเลือดของมัน และฟ้าร้องฉีถูกสร้างขึ้น ตอนแรกเขาไม่สามารถควบคุมได้ แต่ในไม่ถึงเดือน เขาสามารถควบคุมและซ่อนได้ ผู้นำใหญ่หยีโมกไม่สามารถสังเกตได้ เป็นเพราะเขาดูดซับแกนหรือ
โดยไม่มีนั้นเขาไม่สามารถสังเกตฉีในร่างกายของมักวีจงได้ มักวีจงไม่รู้จะจัดการกับสถานการณ์อย่างไร แม้ว่าเขาจะยกเลิกการห้ามฉี เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจุนเยวุน แต่หากเขาพยายามหนี บางทีเขาอาจมีโอกาส มันเป็นตอนนั้น อมิตาภาจ้าจุน ท่านเกินไป
ซัส ตอนนั้น กักยอนจากวัดเซียวหลินมา และยืนระหว่างสองคน เขาไม่ใช่คนเดียว แม้แต่มากูชอนปรากฏข้างเขา และเปิดปากขณะมือพร้อมจับดาบ จ้าจุน เป็นครั้งแรกที่เราพบกัน ข้าชื่อมากูชอน เข้ามาที่นี่ในฐานะผู้บัญชาการ โปรดพิจารณาพันธมิตรของเรา และพูดเรื่องนี้ โว้ข้าหมดแรงกับเรื่องพันธมิตรนี้ อะไร ไป จุนเยวุนยื่นมือและแกล้งสร้างช่องว่างระหว่างกักยอนและมากูชอน ตอนนั้นราวกับกำแพงพลังงานถูกสร้างขึ้น มันผลักผู้นำสองคนออกไป พลังที่น่าทึ่งเช่นไร ทั้งคู่ตกใจเมื่อเห็นว่าพวกเขาถูกผลัก ตุบ กวก เอื้อก ทั้งคู่ถูกผลักสามก้าวออกไป ต่างจากยอนยังอินที่ถูกผลักไปเหมือนตุ๊กตาฟาง สองคนนี้อยู่ในปลายระดับอาจารย์ระดับสูง ความแตกต่างจึงใหญ่มาก จ้า จ้าจุน หยุด อมิตาภะคุยกัน ท่านเก่งดี วุง ทันทีที่คำพูดของเขาจบ ผู้นำทั้งสองสัน พลังงานที่แข็งแกร่งกว่าก่อนถูกบังคับใส่พวกเขา นักบุญกักหย่อนและมูกูชอน ที่แทบจะยึดได้ ถูกผลักออกไปอย่างไร้หนทาง การมีพลังงานนี้สมเหตุสมผลหรือ สองคนนั้นถูกผลักออกไปได้อย่างไร พวกเขาไม่อยากเชื่อ พวกเขารู้ว่าจุนเยวุนเป็นอาจารย์เทพ แต่พวกเขาไม่เคยจินตนาการว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เพราะช่องว่างระหว่างพวกเขาดูใหญ่เกินไป พวกเขาทั้งหมดจะแพ้ หากคนอื่นไม่เข้ามาแทรกแซงตอนนี้ มันเป็นตอนนั้น แคร็ก ขอบคุณผู้นำทั้งสอง พลังยิ่งใหญ่โผล่ออกมาจากข้างหลัง ดาบที่ล้อมรอบด้วยแสงฟ้าผ่าไปหาจุนเยวุนที่กำลังผลักผู้นำทั้งสองออกไป คนที่คลี่คลายดาบฟ้าร้องอย่างกระทันหัน คือมักวีจง ผู้บัญชาการมัก เป็นการยกเลิกการห้ามฉี แต่มันไม่สมบูรณ์เลย ดึงพลังงานภายใน เขาคลี่คลายดาบสายฟ้า นี่คือช่องว่าง
ตอนแรกเขาพยายามหนี แต่เมื่อเห็นว่าจุนเยวุนใช้มือทั้งสอง เพื่อกดผู้นำ เขาตัดสินใจว่านี่เป็นโอกาสที่ถูกต้องในการโจมตี และเล็งการโจมตีแปลกใจ ตายด้วยคนที่อ่อนแอกว่า ตาย แครก ปัก อา เพราะเขาอยู่ใกล้มาก มักวีจงคิดว่าการโจมตีจะได้ผล อย่างไรก็ตาม ดาบกับสายฟ้าสีน้ำเงินหายไปอย่างกระทันหัน และดาบของเขาถูกหยุดด้วยมือเปล่าของจุนเยวุน ท่านหยุดฟ้าร้องฉีได้อย่างไร แครก สายฟ้ายังคงโหมกระหน่ำ จุนเยวุนไม่ได้ใช้ฟ้าร้องฉีของเขาด้วยซ้ำ ทั้งหมดที่เขาสวมคือเกราะสีดำนั่น การถูกไฟฟ้าช็อตควรง่าย แต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าเข้าใจแล้ว อะไร ฟ้าร้องฉีนี้ ตรงช่วงเวลานั้น ฟ้าร้องฉีของใบดาบที่ติดอยู่ในมือทั้งสองของเขาเริ่มไหลกลับ อย่างไรก็ตามระดับของฉีที่ไหลกลับแตกต่าง แครก ในทันที พายุสายฟ้าเต็มค่ายทั้งหมด และร่างกายของมักวีจงที่ถือ